สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมา คุย รีวิวนะครับระหว่างคู่ ฟุตบอลสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเจอกับสโมสร ชลบุรี FC นะครับ ตอนนี้นะครับศึกฟุตบอล Chang FA Cup ก็ได้ทำการจบลงไปเรียบร้อย สิงห์เชียงราย คือทีมที่ได้ แชมป์ ไปนะครับด้วยการเอาชนะทีมชลบุรี FC ในการต่อเวลา แล้วก็จบด้วยการมีฎีกาด้วยการเตะลูกจุดโทษนะครับ แล้วทำให้สิงห์เชียงรายคว้าแชมป์ ลีก FA ครับในสมัยที่ 3 ไปครองได้นะครับ รายละเอียดคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยกันนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ถือมันมากครับระหว่าง ลีลาของเสือเตี้ยสะสมพบประเสริฐของชลบุรี FC นะครับวันนี้มาด้วยเต็มยศคือการผูกไทยใส่สูทนะครับ คู่นี้นะครับชิงกันที่สนาม ทรูสเตเดียมหรือสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับ ผู้ตัดสินวันนี้นะครับเป็นผู้ตัดสินที่ถือว่า รุ่นพี่เลยครับคือผู้ตัดสินชัยเลิกงามสมนะครับเป็นผู้ตัดสินที่มีข่าวเช้าพอสมควรนะครับ แต่นะครับวันนี้นะครับเรามาดู 11 ตัวผู้เล่นที่ลงของกุนซือเอเมอร์สันเปเรล่านะครับ นำทีมด้วย บิลโรซิมาครับศูนย์หน้าตัวความหวังพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกัปตันทีมแล้วก็โชจีฮุนแล้วก็ชัยวัฒน์บุราณนะครับ ของโค้ช ชลบุรีครับสะสมพบประเสริฐนะครับ นำทีมโดยกฤษดากาแมครับกัปตันทีมผู้รักษาประตูครับชนินแซ่เอียะ แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับส่วนใหญ่นะครับชลบุรีชุดนี้จะเป็นเด็กนะครับ เป็นเกมที่นาทีที่ 30นะครับทีมชลบุรีครับได้ฟรีคิกจากกฤษดากาแมแล้วก็เป็น ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับแปเข้าไปนะครับทำให้ชลบุรีนำไปก่อน1-0ถือว่าเป็นเกมที่มันมากนะครับ แล้วก็ ถือว่าเกมนี้นะครับ นาทีที่ 80 นะครับ เขา ถือว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรแล้วก็ มันมากนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมนะครับเชียงรายนะครับ ได้จาก การที่ สนุกคารทิงจอนเขาคัตแบ็ก ให้กับศิวกรเตียตระกูลนะครับยิงเสียบสามเหลี่ยม ทำให้ชลบุรีเสมอกับสิงห์เชียงราย1-1ครับแล้วก็คู่นี้ครับก็จบไปเลยนะครับในนัดก็จบเกมการแข่งขันไปเลยนะครับในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งเวลาหลังก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันที่1-1นะครับแล้วก็ต้องมีการทำการต่อเวลานะครับ ต่อเวลา30นาที แต่การต่อเวลาครั้งนี้ครับก็ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ทำการด้วยการมีฎีกาทำการเตะจุดโทษนะครับ จุดโทษนะครับคือยิงแบบ AB ครับหรือว่ายิงกันแบบสลับ ทีมต่อทีมนะครับ คนที่ยิงไม่เข้าของ สโมสรชลบุรี FC ก็คือเรโอนาร์โด กอนซาก้านะครับกับ เจ้ากองครับกัปตันทีมนะครับเกิกฤทธิ์ทวีการนะครับ ที่ยิงไม่เข้าแล้วก็ชลบุรีแล้วก็ทีมสิงห์เชียงรายนะครับ คนที่ยิงไม่เข้าก็คือชินภัทรลีออนะครับ แล้วก็ ยิงไปชนินเสีย ปัดถูกทางนะครับ คนสุดท้ายของสโมสรสิงห์เชียงรายที่ยิงเข้าคือโชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับก็ทำการยิงเข้าเป็นคนสุดท้าย แล้วก็ทำให้ชลบุรีเอาชนะ ขอโทษทีครับทำให้สโมสรสิงห์เชียงรายเอาชนะสโมสรชลบุรี FC ครับ ด้วยสกอร์ทั้งหมด4-3นะครับ ในเวลาเตะจุดโทษแล้วก็เสมอกัน 1-1 นะครับทำให้สิงห์เชียงรายคว้าแชมป์เป็นสมัยที่3นะครับแล้วก็รับเงินรางวัลแชมป์5ล้านบาท แล้วก็สิทธิพิเศษของสโมสรสิงห์เชียงรายก็คือ การที่ สิงห์เชียงรายได้ตั๋ว ไปเล่นการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ในรอบ แบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติในปี 2022 ครับซึ่งถือว่า เป็นโบนัสที่สำคัญที่สุดของสิงห์เชียงรายและก็สิงห์เชียงรายก็ได้เข้ารอบ ฟุตบอล AFC Champions League 2 ปีซ้อนครับเมื่อ ปีที่ผ่านมาครับคือได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ปีนี้นะครับได้แชมป์ FA ครับซึ่งเป็นตั๋วที่สำคัญและล้ำค่ามากนะครับ แบบนี้นะครับโค้ชสะสมพบประเสริฐของชลบุรีก็ได้เปิดมาบอกว่า เราเป็นทีมที่เล่นดีแล้วก็พลังเป็นนักทีมที่พลังหนุ่มที่เล่นดี แต่เราเสียดายและก็เราก็ทำให้ถึงที่สุดแล้วเตี้ยลินโยได้กล่าวไว้ว่าแบบนี้นะครับ เราไม่เสียดาย สุดท้ายเราทำดีสุดแล้วฟุตบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้จากโค้ชเสือเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ แล้วก็คุณซือเอเมอร์สันเปเรราของสิงห์เชียงรายบอกว่านักเตะของเราวันนี้ทำได้ดีที่สุดละ ซึ่งนักเตะทุกคนทำได้อย่างยอดเยี่ยมและทีมงานทุกคนผมขอให้มอบกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ย สู้เต็มที่ต่อไปแล้วเจอกันใน ACL นะครับ AFC Champions League นะครับ ตอนนี้ครับเป็นบทสรุป ทีมหนึ่งเดียวที่ได้แชมป์สิงห์เชียงรายกับตัวหนึ่งใบ ไปฟุตบอล AFC Champions League ปิดฉาก Chang FA Cup ครับ ในท้ายสุดนะครับช่องเรานะครับมี3ช่องทางนะครับให้ติดต่อกันคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ แล้วก็ เรา อยากให้ FC ของเราครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราก็จะทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ